ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้อยู่ผมเต้แค่นี้กันเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้รถผมโดนแท่งเหล็กตำยางนะครับผมขนาดก็ตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับ โดยนี่ก็เป็นปัญหาที่ผมพบเจอ และทุกคนที่ขับขี่รถก็มีโอกาสประสบปัญหาเช่นเดียวกันแบบนี้ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวและวิธีการแก้ไขปัญหา เชิญรับชมได้เลยนะครับ โดยรถของผมมีระบบเช็คแรงดันลมยางนะครับ ณ ตอนนั้นที่ผมกำลังขับรถอยู่ทางหน้าจอก็เด้งเตือนขึ้นมา ผมก็เลยลองเลื่อนเช็คดูนะครับ สิ่งที่มันเตือนก็คือแรงดันลมผมลดลงนะครับผม จังหวะนั้นผมรู้ได้เลยว่าผมโดนอะไรตำยางแน่นอนแล้ว ตอนนี้เราต้องมีสติอย่างมากเลยนะครับ ลมยางถ้าโดนไม่หนักมากอะครับ มันจะค่อยๆรั่วครับผม ซึ่งเคสของผมอะจะโดนบริเวณแก้มนะครับ จึงทำให้รั่วเร็วมาก ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ เชิญรับฟังได้เลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราต้องประคองรถยนต์ให้อยู่ในเลนก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สอง เปิดไฟฉุกเฉิน ขั้นตอนที่สาม พยายามขับรถเข้าข้างทางครับ ข้างทางในที่นี้คือซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะตอนนั้นว่ารุนแรงแค่ไหนนะครับ เป็นไปได้ก็พยายามขับเข้าข้างทางด้านซ้ายนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าเมื่อความเร็วของรถช้าลงยางลมจะรั่วเร็วขึ้นนะครับ ตอนนั้นผมวิ่งเส้นบางนานะครับผม ผมวิ่งข้างล่างเนาะไม่ได้วิ่งทางด่วน ผมก็พยายามขับประคองรถเข้าคู่ขนานนะครับผม ขับไปเรื่อยๆเผื่อเจอร้านปะยางนะครับ ช่วงนั้นน่ะลมก็ลดลงเรื่อยๆนะครับผม จนลมเหลือประมาณสิบกว่านะครับ ก็ยังไม่เจอร้านปะยางเลยนะครับผม ผมก็ตัดสินใจจอดรถนะครับผม พอจอดมันก็ลดลงฮวบเลยนะครับ เหลือสี่ได้เลยนะครับ แล้วผมก็เห็นศูนย์ บี วาย ดี ก็เลยเอ้ยขับอีกหน่อยค่อยๆไปนะครับ ไปจอดเข้าข้างในนะครับ ทางพี่ บี วาย ดี เขาบริการดีมากนะครับผม ช่วยเหลือผมดีจริงๆครับผม ขั้นตอนที่สี่เราก็จะหาร้านปะยางกันนะครับผม โดยการปะยางเนี่ยมีด้วยกันสามอย่างคือแทงหนอน สตรีมร้อน สตรีมเย็นนะครับผม ซึ่งวิธีที่ผมเลือกก็คือสตรีมร้อนนะครับ โดยตอนนั้นอ่ะเวลามันจะห้าโมงแล้วนะครับผมร้านเริ่มปิดกันหมดแล้ว จนมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะก็โทรไปเช็ค เออมันปิดหกโมงนะครับผม แต่อยู่ห่างจากศูนย์ บี วาย ดี น่ะไปเจ็ดกิโลนะครับผม อ่าแล้วต่อจากนี้ผมก็โทรทางศูนย์ เอ็ม จี ด้วยนะครับ แจ้งเหตุฉุกเฉิน ซึ่งทาง เอ็ม จี ก็รับสายไวมากครับ แล้วเขาก็ส่งรถสไลด์มาให้ครับผม ก็บริการฟรีภายใน ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับผม พอเกิน ยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็คิดเงินไป เรทกี่บาทผมจำไม่ได้นะ โลเท่าไหร่ ระหว่างที่รอรถสไลด์ผมก็มานั่งรอชิลๆในศูนย์ บี วาย ดี นะครับผม รอประมาณครึ่งชั่วโมงรถสไลด์ก็ ก็มาแล้วนะครับ ผมก็ไปขับรถในตำแหน่งที่จะขึ้นรถสไลด์ได้นะครับผม ตอนนั้นอะลมเหลือศูนย์แล้วครับผม ก็ค่อยๆนะ ค่อยๆขับ อ่า นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ขึ้นไปอยู่บนรถสไลด์นะครับผม คือขอบอกเลยว่ามันกระเด้งมากๆครับผม เด้งแบบตึงๆๆๆเลย อ่าครับ พอถึงร้านปะยางเนี่ย ผมก็กังวลมากเลยว่าเอ้ยจะสตรีมได้ไหมนะ ซึ่งเขาก็ถอดล้อออกมาเช็คนะครับผม สรุปคือ ได้ครับ ผมนี่เฮ้ยดีใจมากครับผมไม่ต้องเปลี่ยนยางใหม่นะครับอ่าส่วนค่า steam ยางก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมโอ้ต้องขอบคุณลุงคนนี้มากนะครับผมดีเขา ช่วยรอนะครับปิดเย็นเลยโอเคก็เสร็จแล้วครับกลับบ้านกันสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย แล้วเจอกัน